Happy Halloween!
อุ่นเครื่องฮาโลวีนค่ะ
Thank you.
งาน Trunk or Treat ก็คือการเปิดท้ายแจกลูกอมนะคะ สวัสดีทักทายจากคนไทยในต่างแดนพิกัดทางเหนือของรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นกิจกรรมของเมืองที่เราอยู่นะคะ จัดขึ้นเกือบทุกปีค่ะ งานนี้จัดขึ้นช่วงบ่ายนะคะ แต่ว่าแม่อูแล้วก็พ่อสมคริสต้องไปที่ทำงานนะคะ รถบรรทุกวัตถุดิบที่เราสั่งไว้มาลงนะคะ เลยต้องรีบไปลงของแล้วก็รีบมานะคะ โอเค ได้เท่าไหนแค่นั้นเนาะ เด็กๆสนุกสนานกันมาก เขาตื่นเต้นกับ costume ที่เขาเลือกนะคะ เป็นไดโนเสาร์ค่ะปีนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นำภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ
Thank you. Happy Halloween right here, please.
เด็กๆช่วงนี้ก็จะสนุกสนานเป็นพิเศษได้แต่งชุดเป็นต่างๆที่เขาเลือก
สวัสดีค่ะ Hello, hello, welcome.
นะคะ
This is a Trunk or Treat. It's a Oswego Speedway, New York. And here my girls wanna be dinosaur. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เด็กๆ อยากเป็นไดโนเสาร์ปีนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ Trunk or Treat ก็คือเขาเปิดท้ายค่ะ มาแจกลูกอมเป็นกิจกรรม อันนี้เป็นสนามแข่งของเมืองเรานะ ระหว่างเด็กๆรออันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรวมๆนะ พยายามถ่ายไกลๆเนาะจะได้ไม่ติดคนเนาะ แต่คนเพียบเลยมันก็ต้องติดเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเลื่อนไปนะคะ เด็กๆก็จะแต่งตัวนี่ยาวไปเลยนะแล้วไม่สงสัยเราจะไม่สงสัยเราจงไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ เรามาสายเพราะว่าเรามาช้า เพราะว่าเราก็จะสายตลอด <laughs> แต่อันนี้เป็นสนามแข่งรถของเมืองเรานะคะ
ช่วงใกล้ๆฮาโลวีนหลายที่ก็จะมีกิจกรรมสำหรับเด็กของเมืองที่เราอยู่นะคะ
และ
จัดขึ้นเกือบทุกปีค่ะ ปีที่แล้วก็มานะ ปีนี้ก็มาอีกแล้วค่ะ นี่ก็เป็น costume หรือว่าชุดฮาโลวีนที่เด็กๆเลือกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แม่อูไลฟ์ที่ร้านนั้นนะคะ
สด
จะเปิดแค่ช่วงฮาโลวีนนะ แล้วเขาก็จะปิดลงนะคะสำหรับ ถ้าฮาโลวีนเสร็จสิ้นลงมี costume เยอะแยะมากเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองกลับไปดูไลฟ์เมื่อวานของช่องเราได้นะคะ เด็กๆก็จะตื่นเต้นประมาณที่เราอยู่นะคะ
ทางเมือง
จะเชิญ กิจการห้างร้านองค์กรต่างๆนะคะ ทั้งอิสระและทั่วๆไปเลยค่ะ ใครอยากมาแต่งท้ายเปิดท้าย แล้วก็ตั้งเต็นท์แบบนี้นะคะ ตกแต่งฮาโลวีน แล้วก็เอาลูกอมขนม รวมทั้งพวกอุปกรณ์การเรียน แล้วก็ของเล่นนิดๆหน่อยๆด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะนำมาค่ะ เด็กๆก็มีได้ดินสอด้วย แล้วก็ของเล่นเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็เป็นกิจกรรมสนุกสนานค่ะ จัดขึ้นช่วงวันหยุดก่อนฮาโลวีนนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ เมื่อบ่ายนี้นี่เองสถานที่จัดที่นี่คือสนามแข่งรถของเมืองเรานะคะ กว้างมากๆก็เป็นอะไรที่เหมาะเลยเนาะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นลานสนามยาวไปเลยนะคะ ก็ จอดเรียงไปเลยค่ะ สนุกทั้งคนแต่งรถแต่งตัวนะคะ คนแจกก็แต่งชุดมาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ เขาก็จะมาแฮงเอาท์กัน แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองบางท่านที่อยากจะร่วมสนุกด้วยก็สามารถแต่งได้ค่ะ ผู้ใหญ่ก็แต่งนะที่นี่ฮาโลวีนคืองานปาร์ตี้ใหญ่เลยค่ะ ก็สนุกสนานกันไปเนาะ นี่เลยเด็กๆก็ ชอบ enjoy costume มากๆนะคะ
Oops, I don't need it. I just need a video. Thank you. Happy Halloween.
อย่างที่เกริ่นก่อนหน้านี้นะคะว่าเรารีบไปที่ทำงานก่อนที่จะมาเนาะบางรถบางคันนะคะสักส่วนหนึ่งเลยค่ะเขาเริ่มเก็บของแล้ว
Aw, so cute.
ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจไลค์เมนแชร์ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ Thanks for watching. See you next video. Bye. Please don't forget to subscribe.